ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูเรื่องของระบบเบรก ABS นะครับ ABS เป็นระบบเบรกที่ทำให้เรามีความมั่นใจในการขับขี่นะครับ ฉะนั้นเมื่อมันขึ้นมาเนี่ยจำเป็นจะต้องหาทางแก้ไขนะครับ วันนี้เรามาดูแนวทางการแก้ไข คาดว่าดูจบทำเป็นแน่นอนครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ จะใช้มิเตอร์แบบเข็มหรือแบบตัวเลขก็ได้นะครับ ทั้งสองแบบยกสตาร์ทขึ้นนะครับถ้าในกรณีเราสตาร์ทรถแล้วเนี่ยแล้ว ABS ติดค้างนะครับ เราก็ยกรถขึ้นนะครับ มาเช็คที่ sensor เบรกตัวนี้นะครับก่อน ถ้าโอห์มขึ้นนะครับ ไม่ขาดถือว่าใช้ได้นะครับ ของผมขึ้นอยู่ที่ประมาณ 3K โอห์มก็ถือว่าปกตินะครับ ต่อจากนั้นก็จะมาดูโวลต์ว่า connector ของ ABS เนี่ยส่งไฟมาเท่าไหร่ ตัวนี้มาที่ประมาณ 10-12 โวลต์ถือว่าปกตินะครับ ก็ไปเช็คอีก 3 ล้อนะครับถ้าเราเจอจุดใดจุดหนึ่งว่ามันมีปัญหาแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนออกนะครับ ถ้ามันยังขึ้นโค้ด ABS อยู่เราก็เอาเครื่องมาลบ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วมันก็จะใช้งานได้เป็นปกตินะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ